สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ถ่ายทอดสดจาก HAMMERHEAD เช่นเคยครับผม วันนี้รีวิวหมวกกันน็อกข้ามกลับมาทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะฮะ HJC แบรนด์จากเกาหลีเลยรุ่น i90 ครับ
안녕하세요.
안녕하세요 เอาละฮะ HJC i90 ตรงนี้เป็นหมวกกันน็อกแบบ Flip Up นะครับ ยกคางได้นี่โชว์ไปทิ้งนี่แบบนี้นะฮะ ลักษณะนี้ลักษณะนี้แต่เดี๋ยวดูรอบๆก่อน ค่อยๆไล่กันไปทีละเรื่องนะฮะ ประมาณนี้นี่รูปทรงนะครับ ลักษณะท่าทางแบบนี้ช่องลมมีทั้งหมด 1นะครับที่ปากนะฮะเลื่อนเปิดปิดลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับ ด้านบน 1 ช่อง นี่นะฮะส่วนด้านหลังเป็นช่องออกอย่างเดียว รวมทั้งหมดแล้ว 3 ช่อง แต่ว่าทั้ง 3 ช่องจะเป็นช่องแบบช่องใหญ่ๆเลยนะฮะ ตัวชิว นะครับ ชิวตัวนี้มีแผ่น Pinlock แถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับ แล้วก็ เวลาคุณจะยกชิวขึ้นหรือลงใดๆนะครับ มีคลีบให้ทั้งสองฝั่ง มือซ้ายมือขวาทำได้หมดนะครับ บางท่านเอาไปใช้กับหมวก ไม่ใช่ บางท่านเอาไปใช้กับรถ automatic นะครับ ขี่มือไหนก็ได้สบายอยู่แล้ว ก็ยกขึ้นยกลงได้เลย มือซ้ายมือขวา คุณเลือกของคุณเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นให้ดูก่อน1ที ประมาณนี้นี่แบบนี้นะครับ หมวกมีinternal sun visor นี่ เลื่อนยังไงวะ นี่แบบนี้ลงมาเต็มทีเดียวเชียวล่ะคุณนี่ เห็นไหมฮะ แทบจะปิดทั้งหมดเลย แต่เดี๋ยวลองใส่ให้ดูแล้วเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไง ตัวหมวก วัสดุเป็น Advanced Polycarbonate นะฮะน้ำหนักจะอยู่ที่ 1,650 แต่ถ้าเป็นไซส์ L XL ก็จะหนักมากขึ้นนะครับ
Okay.
น้ำหนักนี้ผมค่อนข้างมองว่ามันจะเลี่ยงคำว่าไม่หนักก็ไม่ได้ มันก็ถือว่าพอสมควรพอสมควร แต่ถ้าสำหรับบางท่านชอบหมวกน้ำหนักเยอะนิดนึง เพราะว่าเวลาขี่ด้วยความเร็วๆเนี่ย มันก็จะถ่วงน้ำหนักไว้ให้มันนิ่งมากขึ้น ไม่ต้องออกแรงปะทะมันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะ บางคนแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ผมบอกน้ำหนักเป็นตัวเลขไว้ก่อน บางท่านอาจจะลองใส่แล้ว feeling มันอาจจะไม่เหมือนน้ำหนัก ที่ท่านคิดก็ได้นะครับ ประมาณนี้นวมด้านในเป็นนวมเทคโนโลยี super cool HJC ก็เคลมแบบนั้นนะ เย็นสบายแน่นอน เพราะมัน super cool ไง ระบายอากาศได้ดีแล้วก็เย็นสบายนะครับ หมวก flip up เนี่ยค่อนข้างจะเหมาะกับพวกที่สายเดินทางนะครับ แล้วก็พวกสกูตเตอร์ พวกรถยนต์ รถ automatic ทั้งหลายแหละนะครับ เพราะว่ามัน เปิดหน้ากากขึ้นมาเนี่ย เปิดคางขึ้นมายก chin bar ขึ้นมาก็สามารถ สูบบุหรี่กินน้ำ อะไรแบบนี้ได้นะฮะ ไปต่อที่ด้านในนะครับ เมื่อกี้นวมด้านใน super cool บอกไปแล้วเนาะ สายรัดคางเป็นแบบ grip lock นะครับ แก๊ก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 นะครับ ไม่ต้องสอนไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากมายนะครับ นวมด้านในเนี่ยค่อนข้างจะนุ่มนะ เพราะมันหนานุ่มเป็นพิซซ่าเลยแม่คุณเอ๋ยนี่ดู แล้วก็จะมีครีบเล็กๆ ตรงนี้นิดนึงนะครับ ทั้งสองฝั่งครีบตรงนี้นี้ ไว้ให้มันชิดคอเรามากขึ้นเสียงลมก็ลอดเข้าไปได้น้อยลงนะครับ
Okay.
ด้านในรองรับการติดตั้งบลูทูธและที่สำคัญมีบลูทูธตรงรุ่นของเขาเลยนะครับทั้งเซน่าแล้วก็ทั้งคาโด สามารถติดตั้งได้ตรงรุ่นเลยแบบว่าซ่อนสายซ่อนอะไรอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวผมแกะนวมให้ดูนิดนึงดีกว่า นี่ ประมาณนี้ นี่คุณ จะเห็นว่ามันมี เว้าหูเข้าไปช่วงนี้
Okay.
ช่วงนี้ช่วงนี้นี่เห็นไหมฮะ เว้าหูเข้าไป นะครับและนอกจากเว้าหูแล้วยังมีเว้าพวกสายนะฮะ สายไฟต่างๆนานาทั้งหูฟังทั้งไมค์ช่องเว้าช่องไมค์ที่เป็นไมค์ก้านเพราะเราแบบนี้เราใช้ไมค์สายไม่ได้อยู่แล้วต้องเป็นไมค์ก้านเนาะเพราะเราต้องยกคางขึ้น มันเว้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าใช้ตรงรุ่นเนี่ยมันก็จะดีแต่ว่าถ้าถามว่าใช้ที่มันไม่ใช่ดีไซน์มาเพื่อ HJC ได้ไหม ใช้ได้เหมือนกันเมื่อเช้าเพิ่งติดตั้งไปให้ลูกค้าใบหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ได้เว้าอะไรให้มันตรงขนาดนั้น
Okay.
ประมาณนี้ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า feeling เป็นอย่างไร ใส่เข้าไปปั๊บ คือ มันกระชับดีนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าน้ำหนักที่รู้สึกได้น้ำหนักมันลงมาปะทะกับศีรษะเยอะเหมือนกันต้องยอมรับตรงจุดนี้ แล้วแต่คนชอบนะต้องมาลองใส่ดูบางท่านอาจจะบอกว่ามันไม่หนักก็ได้อ่ะใส่แว่นประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้ปิดคางนะลักษณะประมาณนี้ถามว่าเปิดคางขี่ได้ไหมขี่ได้แต่ในความเร็วที่ไม่เยอะมากนะครับ ปิดลงปิดลง ตึกเลย นี่ประมาณนี้คุณ แว่นตา นี่เอาลงมาแล้วเป็นอย่างนี้ คือแว่นตาชื่นชมว่า work ดีมากเพราะว่า ลงมาเนี่ยคือ ถ้าไม่มีแสงลอดเข้าไปเลยมันลงมาเยอะมากมันลงมาสนิทมากชิดมากนะครับไม่มีแสงลอดเข้าไปเลยใช้งานตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยง่ายนะฮะ หัวก็ถามว่ามี Pinlock อยู่แล้วนะครับ คนที่ใส่แว่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกกับเรื่องฝ้าเพราะว่าฝ้ามันไม่ได้ขึ้นที่หมวกมันขึ้นที่แว่น <laughs> นะคุณผมมานี้ผมถอดก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้มาตรฐานนะครับจะมี ECE นะฮะแล้วก็นี่ที่เห็นเลยมอก.มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้งานได้แน่นอนคุณตำรวจเรียกมาเนี่ยก็ หันหลังให้ดูไปเลยว่าเฮ้ยพี่ผมมีว่ะ ไม่สามารถทำอะไรผมได้นะพี่นะ ประมาณนี้คุณส่วนเรื่องสีนะฮะสีของรุ่นนี้มีเยอะแบบเยอะมากๆผมขึ้นรูปให้ไม่หวาดไม่ไหวเลยแหละ เอาเป็นว่าคุณลองไป คลิกหาดูผมลงไว้เยอะเหมือนกันในทั้งใน Facebook และในเว็บไซต์นะครับลองไปหาดู มีเยอะมาก แล้วก็สีนี้จะเป็นสีใหม่ ปี 2021 อันนี้สีนี้นะแล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 สีที่เป็นสีใหม่ส่วนสีอื่นๆก็ออกมานานแล้วพวกสีพื้นๆสีอะไรสีใดๆก็ลองไปหาดูนะครับ อันนี้บอกโดยรวมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะประมาณนี้คุณสำหรับท่านใดที่สนใจหมวกกันน็อกนะครับคุณผู้ชม เข้ามาดูได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวนี้หรือว่าตัวอื่นๆนะครับสมบลูทูธอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆนานาด้วยนะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยด้านล่างนี้เข้ามาสอบถาม ว่าเรื่องไซส์มีไหมเรื่องสีมีไหมสอบถามได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยสำหรับท่านใดที่อยู่ใน YouTube นะครับคอมเมนต์ได้ด้วยนะ จะได้มีให้ดูกันบ่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ HJC i90 ครับจากเกาหลี ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ